มาเล่นทาหน้าฮุกเจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับช่องพี่พุดน้องเพลงพิณค่ะ วันนี้มา เล่นฮูลาฮูปกับน้องอีกค่ะ อันนี้น้องเลิกเรียนแล้วก็ไปทำงานอยู่กับแม่ที่ร้านนะคะ น้ำท่วม
เมื่อกี้น้ำท่วมโรงเรียนหนูเยอะมากเลยค่ะ
น้ำท่วมอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทั้งอาทิตย์เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเพิ่งไปโรงเรียนวันนี้วันจันทร์วันแรก โอ้โหโอ้โห ร้านก็น้ำท่วมค่ะเพิ่งเก็บร้านเพิ่งอะไรเสร็จ
จ้าบ้านเราด้วย
อ่ะหมุนดิดิ ตึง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  โอ้โห อ่ะมาอันนี้อีก โอ้โหจะเอาสองอันเลยค่ะ ปึ้มปึ้ง
เอาไหม
อันนี้กลับบ้านมืดหน่อยค่ะ เพราะว่าจัดร้าน เมื่อวานล้างร้านวันนี้จัดร้านจัดร้านก็ยังไม่เสร็จแต่พรุ่งนี้ต้องจัดต่อ น้องก็เลยต้องอยู่มืดกับแม่ เพราะว่าแม่รับจากเลิกเรียนแล้วก็กลับพร้อมกันแม่เลิกงานก็กลับพร้อมแม่ อ่ะทำดีๆทำดีๆนะ ปึ๊บหนึ่งตึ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 งเอ้า มันหล่นอันนึงหนูก็เล่นต่ออันนึงเลยลูกหนึ่งสองสาม ตึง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 โอ้ เอาอันเดียวก็ได้ลูกเอาอันเดียวเป็นปลาสิ โอ้โหโอ้โหปลา โอ้โหปลาจะกินอาหาร อ้ำโอ้โห
หนูจะเป็นซอมบี้
อ่ะจะเป็นซอมบี้อะไรล่ะ
แม่ไม่ถ่ายไปตรงนู้น เดี๋ยวพูดกินเลยค่ะพี่ ยำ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 อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลย
อร่อยค่ะ
อ่ะเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึง ทำไม่ได้หนูแขนเล็กอยู่ลูก อ่ะหนึ่งสองสาม ปึ้งตึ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 งเอาไม่โยกดี
ดูแม่ตัวค่ะนี่ค่ะ
อาบน้ำยังไอ้ทิ้งเลย
ๆยังเลยลูกอ่ะ
ไอ้ไปดูโทรศัพท์ของอามันทำไมมันกินเงินหมดเลยวะไม่ใช่เลยอ่ะ
ตุ้มเองไปเอาโทรศัพท์ลงพี่ตามมาสิลูก อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อน
กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ